สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้มากินข้าวพี่น้องมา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 กินข้าวเด้อ คอหมูย่างพี่น้องจ้าแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วไส้กรอก อันไส้กรอกนี่ล้างตู้พี่น้องเอาไว้มันสิเบิดอายุก็เลยฟ้าวกินก่อนที่มันสิเบิดอายุพี่น้องจ้า ข้าวเหนียว มันคืออัน โต๊ะมันคือจังอันอิหยังก่อเดียงคือหัวหมอลำเลยข้าวเหนียวพี่น้องหนึ่งไว้กินสองสามมื้อผู้เดียวก็เทียแบบว่าหมู่หิวข้าวไกลมากก็สิได้ สู่หมู่กินพี่น้อง มาบัดนี้ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน กินอันอิหยังก่อน กินพ่อเขาเอิ้นหยัง พ่อมีแห้งพ่อในเจ้านายได้ใส่มันคือเดียงแท้หนอ อันน้ำตำบักหุ่งสิบ่ย่อยใส่อัน อีปีอีปีอีปีจะติมาพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเมียน กินผู้เดียวก็บ่แซ่บดอกมันต้องหาหมู่กิน มื้อนี้อันหอมเห็นอันพ่อใหญ่เราซื้อมาหลายมื้อแล้วอันเราบ่เราใส่ไปหน่อยเดียวมันเหี่ยวคาตู้ก็เลยเอามา ตำใส่ตำบักหุ่งเลย แซ่บ แซ่บลืมผัวนัวลืมสู่คือเก่าพี่น้องจ๋า หมูก็แซ่บ มามา ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวนี่มันต้องต้องปั้นจิ้ม อืม แซ่บ อันนี้เอาของไมโครเวฟเอาดิ ลืมอันเอาหมูออกแล้วก็นี่ เดี๋ยวค่อยคิดพ้อ ครั้งแรกนี่คือกินไส้กรอกอันนี้นะหมายถึงว่าบริษัทนี่ อืม บ่คือบ่แซ่บคืออัน ตำบักหุ่งเฮาพี่น้อง เมียนตำบักหุ่งนี่ปลาแดกหอมๆ อืม แซ่บ กินในบ้านพ่อใหญ่ก็เบิ่งฟอร์มูล่าวัน ช่วงเช้าแดดดีอยู่ตอนบ่ายนี่ฝนสิมาแล้ว กินกัน คำใหญ่ๆคำตาสวดพี่น้อง หืม อืม อืม มาเด้อมาเด้ออย่าให้เอิ้นหลายเที่ย อืม ไส้กรอก เห็นบางสีกับเผ็ดอยู่เลยพี่น้อง อิ่มพี่น้องกินบ่เบิก เผ็ด อืม กินผู้เดียวพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง ไปแล้วสำหรับพี่ๆผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องสาวไทยในเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิได้ เอ่อเป็นกำลังใจให้สาวไทยเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้กินผู้เดียวบ่ค่อยแซ่บปานใดพี่น้องจ้า ตำบักหุ่งกับเผ็ด คอหมูย่างก็แซ่บอยู่พี่น้องจ้าแต่ว่าไส้กรอกบ้านนี้เข้ม พอไว้ส่ำนี้ก่อนเอบ้าง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า